สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดตากนะคะ ก็มีทริปเดินป่าแล้วก็แวะตามอุทยานต่างๆ และที่แรกที่เราจะมาก็คือที่นี่ค่ะ ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยไม้กลายเป็นหินนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ
แล้วค่ะเพราะมันร้อยโลแล้วเนาะไม่รู้หลงอยู่ตรงไหน
อุ้ย อันนี้คืออะไรลูก บอกบอก
ดูฝีมือคนมาอยู่
พี่พี่ไม่บูลลี่นะ เฮ้ยแต่มันน่ารักนะ ดูดิ น่ารักมาก
ไม่ซ้ำค่ะ
เดี๋ยวเราอุดหนุน
หัวหน้า
โอเลี้ยงแล้วก็น้ำลำไยนะคะ เด็กๆจิตอาสามาขายให้
สัตว์ไม่ซ้ำกันแล้ว
แล้วก็กล้วยหนึ่งหวีไปกินบนเขา
หินตรงนี้สามารถจับได้และถ่ายได้นะคะ เป็นไม้ที่กลายเป็นหินแล้วค่ะ เป็นหินฟอสซิล
อ๋อ
ตรงนี้ก็เป็นชิ้นส่วนของเขาที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วอุทยานเลยอะค่ะ
อืม ก็คือเขาขุดจากตรงพื้นดินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะอยู่ทั่วๆบริเวณเลย ถ้าสังเกตหินตรงนี้จะเป็นเหมือนจะมีแบบเหมือนเหมือนไม้ค่ะอ่ะเหมือนรอยไม้เนาะ
โอเค
แต่จริงๆเขาเป็นไม้ที่กลายเป็นหินแล้วค่ะ
อืม
เป็นหินร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อืม
ชิ้นส่วนเขาจะเล็กๆ แล้วก็เป็นท่อนๆ อยู่กระจัดกระจายเนี่ยค่ะ
อื ม
ไม้กลายเป็นหินเนี่ยพบได้ทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยนะคะ
จริงดิ
จริงค่ะ
อืม แต่ที่นี่เป็นที่ที่แบบเยอะที่สุดไหม
อ่า
อย่างนั้นไหม
ไม่ค่ะ เราจะพบมากในภาคอีสานค่ะ อยู่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
อืม อืม
แต่ที่นู่นจะแตกต่างที่ลักษณะและอายุ ลักษณะจะแบบนี้ค่ะท่อนๆแบบนี้ อายุ หกสิบ ล้านปีค่ะ ส่วนของเราก็
อื ม
เป็นลำต้นใหญ่ๆเนาะลำต้นต้นไม้อายุ หนึ่งแสนสองหมื่นปีค่ะ
โอเค โอเค
ยูโนจีน
โอเค
first thirty-five wood อะไรแบบนี้
โอ้โห ตรงนี้เลยใช่ไหมที่บอกว่า
ที่ใหญ่และยาวถ่ายไหมเนี่ยเดี๋ยวจะได้รอบตรงนี้อีก
อ๋อ ถ่ายถ่าย
ยาวที่สุด โอ้โห
ขอเล่าประวัติของต้นนี้ให้ฟังเลยนะคะ
จ้ะ
ไม้กลายเป็นหินต้นนี้นะคะ เราค้นพบเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ ขุดเปิดหน้าดินเสร็จปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ มีความยาวอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ เมตร กว้าง หนึ่งจุดแปดศูนย์ เมตรค่ะ เทียบเคียงเป็นไม้ทองบึ้งนะคะ พบได้ในแถบชายแดนไทย มาเลเซีย เกาะบอร์เนียว อินโดนีเซียค่ะ อายุซากฟอสซิลอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ปีค่ะ
แสนสองหมื่นปีโห
ใช่ค่ะ จุดที่เราค้นพบไม้กลายเป็นหินนะคะ จะเป็นจุดดำๆตรงนั้นค่ะ จุดยี่สิบเมตรตรงนั้นค่ะ อ่าตรงนั้นเนาะ
โอเคจุดดำๆที่เป็นมาร์กตรงเนี้ย
อ่ายี่สิบเมตรตรงนั้นค่ะ
อ่าตรงนี้โอเค
มีชาวบ้านเขามาจะเหมือนมาหาของป่าเนาะ จะมาตัดฟืนแต่ว่าตัดไม้ท่อนนี้ไม่ได้ค่ะ เขาคงคิดว่าเป็นไม้ใช่ไหมคะ เขาก็เลยตัดไม่ได้
อ่า
เขาก็เลยเรียกผู้ใหญ่บ้านมา เขาก็สงสัย เอ๊ะ มันคืออะไรเนี่ยตัดไม่ได้เนาะ
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยเรียกกรมมาตรวจสอบค่ะ จึงรู้ว่าเป็นไม้กลายเป็นหินค่ะ ต้นที่หก ต้นที่สาม ต้นที่สี่ ต้นที่เจ็ด
เขาจะเดินไปนู่นอ้อมอ้อม
แล้วน้องจะพาไปดูไม้กลายเป็นหิน ต้นถัดไป
ทำเอามาให้เป็น
นี่คือต้นที่สาม
นั่นใช่ไหมจริงๆคือ
อ่าใช่ค่ะ
ไม่ได้เป็นต้นเห็นเหมือนต้นที่หนึ่งอะเนาะ
ใช่ใช่
ก็คือแบบว่าเอา
ต้นนี้จะไม่จะ ที่สุดประกระจายอยู่
เขาก็เลยเอามาเก็บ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 ไว้แล้ววางวางกองเหมือนเป็นต้นเลยไหม
อ่าใช่ใช่
แต่หนึ่ง
ถ้าพี่จะไปต้นที่ห้าอันนี้คือพี่จะไปแค่ต้นที่สี่ใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะห้า
จากนั้นไกลร้อยเจ็ดสิบเมตรนะคะ
ร้อยเจ็ดสิบเมตรไกลไอ้หนู ร้อยเจ็ดสิบเมตรไกล
ไม่ไกล ขนาดเท้าเลยนะ
นี่คือต้นที่สี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าป่าไป ดูต้นที่ห้านะฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยทางน้ำจริงๆที่เป็นแบบ
คือจริงๆมันก็จะมีแบบเนี้ยค่ะไม้กลายเป็นหินอยู่ตามเส้นทางที่เราเดินนะ แต่ว่าที่เป็นต้นใหญ่ๆเขาก็แบบจะขุดไว้ ให้เราสังเกตได้ง่ายๆ
ยอมเดินก่อน
อันนี้ เป็นไม้กลายเป็นหินต้นที่ห้า ที่เราเข้าใจว่าเอ๊ะมันเป็นป้ายแบบ
ไปบอก
อีกห้าโลถึงไม้กลายเป็นหินเหรอสรุปก็คือเป็นป้ายที่บอกว่าเป็นต้นที่ห้านะคะ
ระยะทาง แปดแสนเนาะ
ใช่ อันนี้ต้นนี้แปดแสนค่ะ
แปดแสนล้านปีอ๋อแปดแสนปี
อันอื่นประมาณแสนสองใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ไปเยอะแล้ว
ได้ค่ะ <laughs> เข้าไปด้วย
อืมโอ้มีจอมปลวกด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
อืม
อ่ามันก็จะเป็น
ความคนไทยเมื่อก่อนเขาก็จะเอาไปอะไรนะ แต่ต้นนี้เงียบ
เออ ตรงโน้นก็คือต้นที่หกนะคะไปอีกหนึ่งกิโลเมตรก็คงไม่ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับ ลานจอดรถแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูไม้กลายเป็นหิน ต้นที่สองนะคะ ซึ่งต้นนี้อยู่ติดกับลานจอดรถ อันนี้ดูแบบตะมุตะมิ
หนึ่งแหละ
แต่ก็ยาวอยู่นะ เย้ ที่นี่คือ อุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยนะคะ ไม้กลายเป็นหิน ที่ ยาวที่สุดในโลก หลังจากนี้เราก็จะไปที่อุทยานแห่งชาติขุนพะวอกันต่อนะคะ แล้วก็ไป กางเต็นท์ค้างแรมกันที่นั่น
สาม
ถึงแล้วนะคะ อุทยานแห่งชาติขุนพะวอ อีกเจ็ดร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายหักศอก
อ้าว สามร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายหักศอก อื้อหือ
อยู่โค้ง เลี้ยวซ้ายหักศอกแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทาง
หักศอก พี่ลงชื่อนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ของหนูขอบคุณค่ะ ตรงนี้นะคะเราต้องเสีย ค่ากางเต็นท์อีกคนละสามสิบบาท และนี่ก็คือเพื่อนบ้านของเรานะคะ โอ้โห คนเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วเราจะลองขึ้นไปข้างบนว่า พอมีที่ให้เราบ้างไหม โอ้ ไปโน่นเลยอ่ะ
ครอบครัวครอบครัว เอ๊ะมีตรงนี้ด้วยวะ ตรงนั้นคืออะไรตรงนั้นได้ไหม
นี่คือด้านบน เล็งสิพี่บี โอ้โห
เข้ามาด้วย เดี๋ยวมาเต็มหรือยังอะ
เดี๋ยวเราจะลองสำรวจดูก่อนนะ ว่ามีที่ให้เราบ้างไหม เออ จริงๆก็ อาจจะพอได้นะเนี่ย เราได้ที่กางเต็นท์แล้วค่ะ เดี๋ยวจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ให้พี่บีไปอยู่ตรงโน้น เรียบร้อยแล้วฮะ เต็นท์ของเราในวันนี้ ส่วนพี่บีก็กำลังขมักเขม้น มีอะไรให้ช่วยบอกนะ มีพี่ใจดีมาช่วยบีกางเต็นท์นะคะ คงทนเห็นแบบงกเงินๆไม่ได้ นี่นะคะเรามีเก้าอี้ของสนามเดินป่าแล้วก็มีตั่งตัวน้อยที่น้องตาลซื้อมาฝากนะจ๊ะ แล้วพี่ก็จะประกอบโต๊ะ ซึ่งจะทำได้ไหมนะอืม มันก็ดูใช้ได้อยู่นะ นี่ เดี๋ยวเรากับพี่บีก็จะมานั่งกินข้าวกันตรงนี้ ให้ดูบรรยากาศลานกลางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติขุนพะวอนะคะ นี่ ยังมีรถขึ้นมาเรื่อยๆเลย ไม่เหงานะคะ วันนี้เพื่อนบ้านเพียบเลยค่ะ และนี่ก็คือเต็นท์ของเรา พี่บีกำลังนั่งรอข้าวอยู่นะคะ นี่เป็นอาหารของเรา สั่งจากร้านสวัสดิการ เยอะมากเลยอะแทนแทนแทนกะเพราหมูไข่ดาวนะคะ แล้วก็มีไก่ปิ้งจากเมื่อเช้านี้ พี่บีกินอะไรคะ
ข้าวไข่เจียว
ไข่เจียว อร่อยไหม
ยากกินยาก
อุ้ยลองชิมดูนะว่าอร่อยไหม อืม ก็มาตรฐาน กินข้าวก่อนแล้วค่อยไปอาบน้ำ แล้วก็นอน เจอกันพรุ่งนี้